แห่งกรรม
สวัสดีค่ะนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาทั่วโลกทุกท่านขณะนี้พรชนกและทีมข่าว New News มาอยู่ณกลางใจกรุงเทพมหานครค่ะ
และกฎแห่งธรรมชาติ กฎแห่งกรรมทำหน้าที่บริหารใจ กฎแห่งธรรมชาติทำหน้าที่นำเสนอความจริง
ณบริเวณหน้าห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเวิลด์ถนนราชดำริค่ะ
เช่นการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา
ซึ่งในวันนี้นะคะย่านสำคัญธุรกิจแห่งนี้ได้ถูกเนรมิตแปรเปลี่ยนให้เป็นถนนแห่งแสงสว่างค่ะ
การที่มนุษย์พยายามทอดทิ้งกฎแห่งกรรม หันมาใช้กฎหมาย
ซึ่งถือได้ว่าจะจัดพิธีมหาสังฆทานครั้งแรกในประวัติศาสตร์ในพิธีตักบาตรพระ
โดยนำกฎหมายมาแก้ปัญหาแทน จึงเท่ากับพยายามสร้างปัญหาใหม่
12,600 รูปขึ้นค่ะซึ่งในวันนี้เป็นที่น่าปลื้มปิติใจมากๆนะคะที่สาธุชนใส่ชุดขาวๆมาจับจองพื้นที่กันอย่างเนืองแน่นค่ะในช่วงนี้เราไปชมภาพบรรยากาศพร้อมๆกันค่ะ
ไม่มีที่สิ้นสุด ปัญหาทั้งหมดล้วนเกิดจากการที่บุคคลไม่ยอมเชื่อในกฎแห่งกรรม เพราะกฎแห่งกรรมเป็นกฎที่ยุติธรรมในตัวของตัวเอง
พิธีตักบาตรพระ 12,600 รูปครั้งนี้จัดขึ้นเมื่อช่วงเช้าวันอาทิตย์ที่ 8 พฤษภาคม พุทธศักราช 2554 ที่ผ่านมา เป็นหนึ่งในโครงการตักบาตรพระ 1 ล้านรูป 77 จังหวัดทุกวัดทั่วไทย ซึ่งจัดขึ้นณด้านหน้าลานเซ็นทรัลเวิลด์ถนนราชดำริถึงแยกประตูน้ำเขตปทุมวันกรุงเทพมหานคร โดยได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณพระพรหมเมธีกรรมการและโฆษกมหาเถรสมาคมเป็นประธานสงฆ์ได้รับเกียรติจากหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเป็นประธานฝ่ายฆราวาสนายวิรุณเตชะไพบูลย์เป็นผู้แทนกล่าวแสดงความห่วงใยต่อพระสงฆ์ 286 วัด 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้นายอุทัยคูตระกูลเป็นผู้แทนคณะกรรมการจัดงานกล่าวรายงานนายแพทย์พรชัยพิญญพงศ์อ่านสารวิสาขบูชาโลกนายสุทธิเกียรติจิราธิวัฒน์เป็นผู้แทนกล่าวขอบคุณโดยมีดร.สุภชัยศรีสุภอักษรเป็นผู้แทนนำกล่าวคำแสดงตนเป็นพุทธมามกะเพื่อแสดงถึงความเป็นชาวพุทธอย่างแท้จริง
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงจำข้าพเจ้าไว้ว่า
จงจำข้าพเจ้าไว้ว่า
เป็นพุทธมามกะ
เป็นพุทธมามกะ
ผู้ถึงพระรัตนตรัย
พูดถึงพระรัตนตรัย
ว่าเป็นสรณะตลอดชีวิต
ว่าเป็นสรณะตลอดชีวิต
สำหรับการตักบาตรครั้งนี้นับเป็นการจัดตักบาตรพระระดับหมื่นขึ้นเป็นครั้งแรกครั้งประวัติศาสตร์และเป็นครั้งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในปีพุทธศักราช 2554 ณ ใจกลางเมืองกรุงเทพมหานครซึ่งได้รับความเมตตาจากพระภิกษุสงฆ์จาก 20 จังหวัดด้วยกันเดินทางมาเป็นเนื้อนาบุญให้กับพุทธศาสนิกชนทั้งในและต่างประเทศพร้อมทั้งบุคคลสำคัญจากหลากหลายอาชีพที่พร้อมใจกันเดินทางมาร่วมงานบุญครั้งนี้เป็นจำนวนมากซึ่งมีความยาวกว่า 1 กิโลเมตรโดยมีวัตถุประสงค์ของการจัดงานเพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชาแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เป็นศาสดาเอกของโลกรักษาวัฒนธรรมชาวพุทธสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา ฟื้นฟูศีลธรรมโลก และที่สำคัญเป็นการรวมพลังชาวพุทธ ส่งกำลังใจช่วยเหลือพุทธบุตร 286 วัด พร้อมทั้งเจ้าหน้าที่ ทหาร ตำรวจ ชาวไทยพุทธในพื้นที่ 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบมากว่า 7 ปี ตามโครงการตักบาตรพระ 1 ล้านรูป 77 จังหวัดทุกวัดทั่วไทย โดยการดำริของพระเดชพระคุณ พระราชภาวนาวิสุทธิ์ หลวงพ่อธรรมชโย นอกจากนี้ยังเป็นการจัดตักบาตรเนื่องในวันวิสาขบูชาโลก ซึ่งเป็นวันสำคัญอย่างยิ่งของชาวพุทธและชาวโลก และเพื่อฉลองพุทธชยันตี 2,600 ปี แห่งการตรัสรู้ธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และด้วยจุดประสงค์ที่ปรารถนาจะให้เหล่าพุทธบริษัทสี่เกิดแรงบันดาลใจในการรักษาประเพณีอันดีงามของการตักบาตรให้เป็นวัฒนธรรมชาวพุทธที่เข้มแข็งในชุมชนและใจกลางเมือง ตลอดจนเป็นมรดกธรรมอันทรงคุณค่า ตกทอดถึงอนุชนรุ่นหลัง ได้ดำรงรักษาไว้ และเพื่อก่อให้เกิดพลังของบริษัททั้ง 4 เพื่อฟื้นฟูพระพุทธศาสนา นอกจากนี้ยังก่อให้เกิดภาพมหากุศลครั้งยิ่งใหญ่ของการรวมใจเหล่าพุทธบุตรอีกเป็นจำนวนมาก โครงการตักบาตรพระ 1 ล้านรูป 77 จังหวัดทุกวัดทั่วไทยนี้ ไม่ใช่เป็นเพียงโครงการนำร่อง แต่เป็นโครงการต้นแบบที่พร้อมจะพัฒนาเป็นประเพณีสำคัญของชาวพุทธในอนาคต เพราะการให้ทานนับเป็นก้าวแรกของการปลูกฝังคุณธรรมขั้นพื้นฐาน นำไปสู่การพัฒนาคุณภาพชีวิตในทุกระดับ และถือเป็นหน้าที่ของชาวพุทธทุกคน ที่สำคัญประเพณีการตักบาตรนั้น ยังเป็นการส่งเสริมสถาบันครอบครัว ให้มีความอบอุ่น ให้มีความเข้มแข็ง ด้วยการเปิดโอกาสให้ทุกคนในครอบครัว ได้ทำกิจกรรมดีๆร่วมกัน ให้เด็กและเยาวชนของเรา มีต้นแบบดีๆ มีหลักธรรมดีๆ ให้ใช้เป็นแนวทางชีวิตที่ถูกต้องดีงามต่อไปในอนาคต เพราะธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งที่ระลึกอันประเสริฐให้กับเหล่าพุทธบริษัทสี่เช่นเดียวกับในยามบ้านเมืองเกิดภัยพิบัติต่างๆในแต่ละปี โดยเฉพาะอุทกภัยน้ำท่วม น้ำป่าไหลหลาก ดังนั้นทางวัดพระธรรมกายและมูลนิธิธรรมกายได้เป็นศูนย์กลาง และเป็นผู้แทนของพุทธบริษัทสี่ทั้งแผ่นดิน ในการส่งความช่วยเหลือไปยังผู้ประสบภัยในด้านต่างๆ โดยเฉพาะการมอบเครื่องอุปโภคบริโภค
ขอความกรุณานะครับช่วยหาที่นั่งนะครับให้เรียบร้อยแล้วก็พนมมือขึ้นพร้อมๆกันนะครับกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ
อาตมาภาพ ประธานสงฆ์พร้อมด้วยพระสงฆ์ 12,600 รูป ขออนุโมทนาสาธุการเชิญชวนให้สาธุชนทุกหมู่เหล่า
ค่ะและอีกสักครู่นะคะพิธีกรรมสำคัญนะคะก็กำลังจะเริ่มขึ้นแล้วนะคะเราจะได้มาทำบุญตักบาตรพระบรมศาสตร์เพราะฉะนั้นก็ขอให้ทุกท่านนะคะได้นั่งลงเพื่อแสดงความเคารพ
ได้มาร่วมทำบุญตักบาตรกันในครั้งต่อๆไป และ ให้ท่านทั้งหลายได้นำบุญกุศลนี้กลับไปบอกกับญาติพี่น้องมาร่วมกัน
ต่อพระสงฆ์นะคะและส่วนช่างภาพสื่อมวลชนที่
และ ขอบอกบุญให้ทุกท่านว่าในเทศกาลเข้าพรรษาปีนี้
ยืนอยู่บนผ้าสีแดงนะคะขอความกรุณาได้
ก็ชวนให้ ท่านทั้งหลายได้บวช
เส้นทางเดินของคณะสงฆ์นะคะขอบพระคุณมากๆค่ะ
และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง สำหรับ ฝ่ายสุภาพสตรีก็
ครับต้องแจ้งให้ทราบว่าคณะ ส่งจะแปรแถวก่อนนะครับตอนนี้ท่านจะยังไม่รับบาตรนะครับทุกท่านได้นั่งประจำที่นะครับแล้วก็ประนมมือขึ้นพร้อมๆกันนะครับกราบขอบพระคุณครับ
เชิญชวนบวชอุบาสิกาแก้วตามโครงการอุบาสิกาแก้วนออ่อน ขอให้ทุกท่านได้ ร่วมกัน บอกปากต่อปากปากต่อปากให้ช่วยกันเป็นผู้สร้างสะพานบุญให้เกิดมีขึ้นกับสังคมไทยนี้สืบไปตลอดไป
เห็นแล้วชื่นอกชื่นใจ ถือว่าเป็นเกียรติประวัติอันยิ่งใหญ่ของชาวพุทธเรา เห็นแล้วขอให้ประสานเยาวชนทั้งหลาย มาร่วมจิตร่วมใจกันสร้างบารมีสร้างบุญกุศล สร้างคุณงามความดีให้เกิดขึ้นในครั้งนี้ ก็แสดงพลังความสามัคคี ที่ วัดธรรมกาย ได้จัดแล้วก็บอกบุญญาติโยมทั้งหลาย ให้ร่วมเป็นตบะเดชะทุกหมู่เหล่ามาร่วมกันบำเพ็ญกองการกุศลในครั้งนี้ เห็นแล้วปลื้มใจดีใจ
ที่บรรดาคณะญาติโยม คณะกัลยาณมิตรที่เดินทางมาร่วมทำบุญตักบาตรในครั้งนี้ มาแสดงตนเป็นพุทธมามกะ ในครั้งนี้ก็แสดงว่าพระพุทธศาสนาของเรานั้น จะมีความมั่นคง และก็ จะเป็นพุทธบริษัทที่มีพลัง ทำให้พุทธศาสนาของเรานั้น เกิดความมั่นคงถาวรต่อไป
ผมคิดว่าในวันนี้เนี่ย น่าจะเป็นสิ่งที่เตือนใจอย่างดียิ่งนะครับว่าในที่สุดแล้วเนี่ยเราคือคนไทยด้วยกันทุกคน เราคือพุทธศาสนิกชนด้วยกันทุกคน ดังนั้นเนี่ยเราน่าจะหันหน้าเข้าหากัน ให้อภัยซึ่งกันและกัน สิ่งที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งคือว่าอาหารแห้ง สิ่งต่างๆที่ มีการตักบาตรในวันนี้นะครับ จะนำไปช่วยวัด 286 วัดที่ สี่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ ซึ่ง เป็นเรื่องที่ดีอย่างมาก เป็นการให้ขวัญกำลังใจ ถวายขวัญกำลังใจแก่คณะสงฆ์ที่นั่น แล้วก็แน่นอนครับ คณะสงฆ์ที่นั่นก็คงแบ่งสรรปันส่วนให้แก่พี่น้องประชาชนอยู่แล้วครับ
งานอย่างนี้เป็นงานมงคลแล้วก็จะทำให้ประชาชนชาวไทยทุกคนมีความรักมีความสามัคคีและนอกจากนี้เนี่ยก็จะเป็นภาพพจน์ที่ดีให้กับชาวต่างชาติด้วยเนื่องจากวันนี้ก็จะมีการถ่ายทอดสดไปยังหลายๆประเทศด้วยค่ะ
ก็ถือว่าเป็นการทำบุญที่ยิ่งใหญ่มากนะครับ เรารู้สึกภูมิใจแล้วก็ที่มีส่วนในการสนับสนุนงานในครั้งนี้ แล้วเราก็อยากจะเชิญชวนให้กับท่านผู้มีบุญทั้งหลายเนี่ยนะมาร่วม กันสร้างบุญสร้างบารมีในโอกาสต่อๆไปที่จะมีการจัดขึ้น
เราก็อยากจะให้มีเป็นหมื่นรูปที่นี่ปิดถนนฝันก็เป็นจริง ก็ต้อง ขอบพระคุณทุกๆฝ่าย โดยเฉพาะทางกรุงเทพมหานครเซ็นทรัลเวิลด์แล้วก็หลายฝ่ายที่มาช่วยกันอย่างเต็มที่จนงานออกมาแบบสง่างาม สมบูรณ์ศักดิ์สิทธิ์ยิ่งๆปลื้มสุดๆเลยนะคะ เราจะจัดอีกครั้งหนึ่งประมาณอีก 6 เดือนจากนี้นะคะ ปีหนึ่งจะจัด 2 ครั้ง คือ 6 เดือนครั้ง 6 เดือนครั้ง ก็จะตกประมาณต้นเดือนธันวาคม ปีนี้ 2554
การได้มาตักบาตรพระสงฆ์วันนี้นอกเหนือจากจะได้เป็นการนำข้าวสารอาหารแห้งที่จะไปถวายพระและไปช่วยเหลือประชาชนในภาคใต้แล้วเนี่ย นี่คิดว่าวันนี้ทุกคนก็ตั้งจิตนะคะอธิษฐานให้อำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยเนี่ยได้คุ้มครอง ให้พี่น้องที่อยู่ในจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย มีความปลอดภัยนะคะแล้วก็เหตุการณ์ในภาคใต้สงบสุขสักทีหนึ่งนะคะ
การใส่บาตรเนี่ยไม่ใช่เฉพาะใส่วันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีทุกคนทุกบ้านที่เป็นผู้ทำงานควรจะต้องกระทำบุญอันนี้เนี่ยจะทำให้ มีความสันติสุขกับตัวเรา การทำบุญทำทานเนี่ยเป็นสิ่งแรกของทางพุทธศาสนาพระพุทธศาสนิกชนทุกคนเนี่ยควรที่จะต้องทำอย่างยิ่ง เพราะเมื่อทานทำแล้วก็จะมีศีลมีสมาธิมาอีกนะฮะจึงอโมทนาในสิ่งเหล่านี้เป็นอย่างมาก และขอให้ทำทุกปีนะครับ
ก็ภูมิใจดีใจและปลื้มใจอย่างมากเลยนะครับ ที่มาเห็นประชาชนเป็นเรือนแสนที่มาชุมนุมกันในวันนี้มาทำบุญร่วมกัน โดยเฉพาะพระภิกษุสงฆ์เนี่ย 12,600 รูป ก็ไม่นึกว่าจะมีพระภิกษุสงฆ์จะมามากขนาดนี้ และไม่นึกว่ามีประชาชนที่มีจิตศรัทธาที่มาในวันนี้นะ การทำบุญตักบาตรเนี่ยเป็นของ ประเพณีของคนไทยที่ทุกๆคนเนี่ยเคารพนับถือเนี่ยถ้าทุกคนเนี่ยช่วยกันทำบุญตักบาตรให้มากๆทุกๆวันเนี่ยผมเชื่อว่าจะช่วยให้ประเทศไทยเรามีความ สงบ มีรู้อภัยซึ่งกันและกัน และเชื่อว่าเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยก็จะคลี่คลายไปในทางที่ดี มากขึ้นเรื่อยๆ ถ้าพวกเราช่วยกันนะครับ
ครับก็ถือว่าเป็นภาพที่ประทับใจที่สุดภาพหนึ่งที่ผมเคยเห็นมาเลยนะครับ ว่าใจกลางเมืองของกรุงเทพมหานครนั้นกลายเป็นลานบุญนะครับ คนเรือนแสนพระเรือนหมื่น ซึ่งเป็นภาพที่ไม่ค่อยเห็นปกติตามทางถนนเราก็จะเห็นพระไม่กี่รูปอยู่บนแล้วก็ผู้ที่ใส่บาตรไม่กี่คนนะครับ นี่เป็นงานที่ยิ่งใหญ่มากๆ และเป็นงานที่จะส่งเสริมให้พระพุทธศาสนา มีความเจริญรุ่งเรืองมั่นคงสืบต่อไปครับ ผมมีความประทับใจเป็นอย่างยิ่งครับ
เราก็ได้ทำบุญอันนี้ก็ดีใจฮะฝากให้ เข้าของที่ร่วมทำบุญในวันนี้ก็ฝากให้กับวัดทั้งหมดที่อยู่ภาคใต้ทั้งหมด แล้วก็ขอให้คนไทยที่อยู่ภาคใต้มีกำลังใจที่จะต่อสู้ปรับปรุงบ้านเมืองให้สงบสุขครับ
ขอขอบคุณทุกหน่วยงานที่ ให้ความร่วมมือทุกหน่วยงานนะครับ ทั้งกรุงเทพมหานคร ทั้งเขตปทุมวัน ทั้งทางกองบัญชาการตำรวจนครบาลบกจรนะครับ ทั้งภาคธุรกิจเซ็นทรัลสมาคมผู้ประกอบการธุรกิจราชประสงค์ แล้วก็เหนืออื่นใดนะครับ ทางเครือข่ายกัลยาณมิตรผู้นักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาทั่วโลก โดยเฉพาะพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับ ซึ่งเป็นผู้สถาปนาโครงการตักบาตรพระ1 ล้านรูป 77 จังหวัดทุกวัดทั่วไทย ทำให้โครงการนี้ประสบความสำเร็จด้วยดีทุกขั้นตอนครับ ก็ขอเอาบุญนี้มาฝากกับนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาทั่วโลกด้วยครับ
การที่สาธุชนจำนวนมากมาพร้อมใจกันทำความดีในสถานที่สำคัญกลางใจเมืองอย่างนี้ไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นง่ายๆนะคะแต่ทุกสิ่งทุกอย่างในวันนี้สำเร็จลุล่วงได้ด้วยดีโดยการได้รับความร่วมมือจากหลายฝ่ายด้วยกันค่ะภาพแห่งการทำความดีครั้งประวัติศาสตร์นี้จึงติดตราตรึงใจทั้งผู้ที่อยู่เบื้องหลังการจัดงานผู้ที่มาร่วมงานในวันนี้ตลอดจนผู้ที่จะได้พบเห็นภาพเหล่านี้เผยแพร่ไปทั่วโลกค่ะโครงการตักบาตรพระ1 ล้านรูป 77 จังหวัดทุกวัดทั่วไทยนั้นถือได้ว่าเป็นโครงการที่ดีเยี่ยมที่สาธุชนทุกคนนะคะจะต้องพร้อมใจกันสนับสนุนโครงการนี้ให้สำเร็จลุล่วงไปได้เพราะถือได้ว่าเป็นโครงการที่สืบทอดต่ออายุพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองอย่างยาวนานค่ะวันนี้พรชนกและทีมข่าว New News ลาทุกท่านไปก่อนพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
การที่ผ่านมาโลกเหนื่อยล้าเพราะคอยความหวัง อยากให้มีสักครั้งที่โลกเป็นดังดินแดนสวรรค์
ทุกคนมอบรักมอบรอยยิ้มและร่วมแบ่งปัน
ทุกๆวันเหมือนคู่รักกันเมื่อวันแรกเจอ เธอคือความหวังคือพลังอันยิ่งใหญ่
ของโลกต่อไปโลกใบใหญ่อยู่ในมือเธอ
อยากให้โลกนี้ดูเศร้าหมองหรืองามเลิศเลอ
แล้วแต่ใจเธอจะปรารถนาให้เป็นอย่างไร
ในวันนี้โลกปรีดาเพราะเธอมาร่วมกัน เพื่อจะสานฝันเมื่อสวรรค์แดนศิวิไล ด้วยมือน้อยๆด้วยแรงกายและแรงใจ
ทำงานยิ่งใหญ่ ที่ใครๆว่าไม่มีทาง ในวันนี้ใครจะเป็น แค่เพียงความฝัน แต่สักวัน เมื่อสวรรค์จะถูกสรรสร้าง
ด้วยเส้นทางสายใหม่ คือเส้นทางสายกลาง
แม้ดูเหมือนเลือนลาง ก็จะสร้างทางก้าวไป